ตัวนี้เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ รุ่น ที เอ็น เอส ยี่สิบ เค วี เอ นะครับ รองรับได้ ห้าสิบสอง แอมป์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟ สาม เฟสนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผม เบรกเกอร์ปิดเปิดนะครับ จะอยู่ในเครื่องนะครับผม เปิดปุ๊บ หน้าจอนะครับ จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับ เป็นลายหนึ่ง ลายสอง ลายสามนะครับ บอกสถานะ Input Output นะครับ แล้วก็จะมี Temp นะครับ ตรวจจับความร้อนอยู่ด้านบนขวามือ แล้วก็จะมีบอก Load Capacity นะครับ อยู่ขวามือนะครับ ว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ ด้านล่างจะมีสัญลักษณ์เตือนนะครับ โอเคครับ ด้านล่างจะมีตัวสัญลักษณ์เตือนที่เป็น overload นะคะ under voltage over voltage นะครับ แล้วก็ default phase ตัวนี้จะแจ้งเตือนถ้ามีการติดตั้งผิดพลาดนะครับผม โอเคครับ ต่อไปจะลองมา test load ดูนะครับ ตัวไดร์เป่าลมร้อนตัวนี้นะครับ กินไฟประมาณ สองพัน วัตต์นะครับ หรือว่าประมาณ สิบ แอมป์นะฮะ ต่อพ่วงกับลายตัวที่สองนะครับ สังเกตจะเป็น สิบสอง แอมป์นะฮะ ขึ้นเป็น สิบสอง แอมป์ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าแบบละเอียดสูงนะฮะ สามเฟสครับ ใช้ดีมากครับ แนะนำเลยครับผม